จะเห็นได้นะคะว่าบริษัท G Village Tour ของเราเนี่ยจะสามารถนำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ เข้ามาใช้บริการแพล่องของบริษัทคุณนะคะ ได้มากถึงปีละ ห้าแสน คนเลยค่ะ
แล้วถ้าทางบริษัท จี วิลเลจ ทัวร์หาลูกค้าไม่ได้อย่างที่พูดไว้ แบบเนี้ยเราก็หาลูกค้าจากบริษัทอื่นไม่ได้สิคะ
บริษัท G Village Tour เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทชั้นนำอยู่แล้ว แค่หาคนมาแค่เนี้ย ทำไมจะทำไม่ได้
กาย นี่กายโตจนป่านนี้แล้ว กายยังบ้าตุ๊กตาอยู่อีกเหรอ
กัปตันมาซูชิเนี่ยไม่ใช่แค่ตุ๊กตานะฟ้า รู้ไหมหายากขนาดไหนอะ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ขอบคุณนะกาย
ชอบไหม ชอบจริงปะ
เออกาย มีคนเขาสนใจที่ดินของกายอ่ะ อยากจะทำธุรกิจด้วยอะ
ก็น่าสนใจนะ
ถ้าเป็นพรุ่งนี้จะสะดวกมากนะ
พรุ่งนี้กูไปด้วย กูเสือก
พี่ครับ ผมมีโครงการครับจะทำแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ติดอันดับท็อปของเอเชีย ซึ่งที่นี่นะครับจะรวมไปด้วยไม่ว่าจะเป็นภัตตาคารอาหารชั้นนำไม่ว่าจะเป็นร้านแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นสินค้านำเข้าอีกมากมาย ถ้าเกิดว่าผมสร้างบนที่ดินทั่วไปเนี่ยมันก็คงจะไม่พิเศษ ผมจึงตัดสินใจที่ดินของคุณครับที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
คุณคงจะไม่ได้ขอซื้อที่ดินของผมใช่ไหมครับ
ไม่ครับ ผมมีตัวเลือกที่ดีกว่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณอยากร่วมงานกับผม ผมจะเป็นคนลงทุนในการสร้างทั้งหมด โดยใช้ที่ดินของคุณ
แล้วอย่างนี้เพื่อนผมจะได้อะไรครับ
ก็จะได้กำไรจากธุรกิจในแต่ละเดือนครับ ซึ่งมันไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลย และนี่ครับ คือชื่อบริษัททั้งหมดที่ร่วมโครงการนี้
เนี่ยเป็นแค่ในหลักการเท่านั้นนะกาย รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยฟ้าเตรียมเอกสารไว้ให้กายเรียบร้อยแล้วล่ะ และถ้าเกิดกายสนใจเนี่ย เดี๋ยวฟ้าจะเป็นคนประสานงานกับทางจอนให้เองค่ะ
ยังไงผมคงต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะครับ แล้วยังไงผมจะแจ้งมาทางฟ้าอีกทีหนึ่ง
งั้นหวังว่าผมเนี่ยจะได้รับข่าวดีนะ
งั้นเดี๋ยวกายกับชายกลับบ้านกันก่อนเนาะเดี๋ยวฟ้ากับจอนขอคุยรายละเอียดกันต่อแป๊บนึง
โอเคแล้วเดี๋ยวกายโทรหานะ
มึงกับฟ้ารุ่งนี่ยังไงกันวะ
ก็คบกันมาสักระยะแล้วไง
กูแค่รู้สึกว่าฟ้ารุ่งกับไอ้จอนอะ แม่งมีอะไรแปลกๆกันวะ
แปลก
มึงไม่สังเกตมั้งเหรอ
ๆไม่นี่
เออแต่กูลืมไป มึงมันประเภทพวกที่แบบไม่ชอบสังเกตอะไรมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแหละ
อ้าว นี่มึงออกด่ากูเหรอเนี่ย
ถ้ามึงสังเกตนะเว้ย มึงจะเห็นเลยเว้ยว่าในห้องอ่ะมันมีคนอยู่สามคนเว้ย แล้วมีควายอยู่หนึ่งตัวเว้ยเฮ้ยหญ้าติดปาก
ไหนวะ อ้าว
ไอสัตว์ว่าแต่รถคันนี้เนี่ย มีตุ๊กตาหน้ารถหรือยังจ๊ะพี่เนี่ย จะขอเสนอตัวเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้น้องเอง มองหน้าครับมองหน้า
อะไรของมึงเนี่ยโอ้โห เฮ้ยกูว่ามึงเลิกเล่นเถอะขึ้นรถด้วยอ่ะ
ฉันเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความ รัก
ลินหุยจะวางยาพิษข้าทำไมอ่ะ
ข้าขอโทษพี่ช่วงช่วงข้าถูกบังคับมา
ไหนเจ้าบอกว่าเจ้ารักข้าไงลินหุย
ข้ารักท่านจริงๆนะพี่ช่วงช่วง
ลินหุย
พี่ช่วงช่วง
ลินหุย
พี่ช่วงช่วง
ลินหุย
พี่ช่วงช่วง ไม่นะ
ป้าอินกับหนังแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย กายว่ามันโคตรจะตลกเลยอะ
กายยังไม่เข้าใจอ่ะ น่าสงสารจะตาย
โอ้ไม่ต้องคิดมากนะ มันก็แค่หนังอะ ทำไรมึง
ฮะ กูเหรอ กูมาคุยงานกับลูกค้าว่ะแล้วมึงอ่ะมาทำอะไร
กูมาดูหนังเรื่องไอ้หลินหุยอะไรนะวะ
จริงไหมเนี่ย
ดูยัง
กูเนี่ยสงสัยมานานแล้วว่าคนประเภทไหนวะที่แม่งดูหนังเรื่องเหี้ยนี่
ก็นี่ไง
โอเคกูเข้าใจละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง เออมึงอยู่เป็นเพื่อนฟ้าแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวกูมา
ว่าไง
นี่
เป็นไงหนังหนุกไหม
มากอ่ะ
อืม
ใช่ ชายเป็นเพื่อนกายมานานยังอะ
หึ โอ้ยตั้งแต่เด็กแล้ว
คือเราสงสัยคืออีอีตุ๊กตาอะไรอ่ะกับตันหมาซูชิสักอย่างที่มันเป็นคอลเลกชันแรกอ่ะคือมันหาไม่ได้แล้วหรอ
โห ถ้าเป็นคอลเลกชันแรกนะ คือเรากับไอ้กายเนี่ยไปรอซื้อเลยนะเว้ย มันมีแค่จำนวนจำกัดอะยังไม่ได้เลย และคนที่ได้ซื้อไปอะก็ไม่มีใครเอามาขาย พูดแล้วเซ็งเลย
แล้วถ้าเกิดว่า เราทำเป็นแบบเป็นโมเดลอย่างเงี้ยแล้วก็ระบายสีอ่ะ กายเขาจะชอบไหมอ่ะ
อืม เธอ ระบายสีเป็นเหรอ
อืมไม่เป็นอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็พยายามเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ
กายมันชอบอยู่แล้วล่ะ อ้าวแม่งพูดถึงมาพอดีเลย ตายยากจริง ไง เดี๋ยวกูไปนะ
เฮ้ย ไปไหนวะ
กลับบ้านนี่ครับ
เฮ้ย ไปกูก่อน
ไปไหน
เนี่ยเดี๋ยวไปโยนโบร้องเกตกันนะ ไปปะ
ดูเหมือนเด็กเธออะ สนใจโครงการที่ผมเสนอไปนะ
ที่ดินตรงนั้นกายเขาไม่ได้มี plan ที่จะทำอะไรอยู่แล้ว ฉันว่ายังไงเขาก็ตกลง
แต่ว่าเหยื่อของคุณคราวนี้เนี่ย ไม่ดูเด็กเกินไปเหรอ
อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยจอน บางเรื่องอ่ะเขาก็เก่งกว่าคุณนะ
อืม นี่คุณชอบมันใช่ไหม แล้วถ้าเรื่องนี้ล่ะครับ ใครมันจะเก่งกว่ากัน
อ้าวฟ้า
กาย รอนานยังอะ